นั่นมันขาดออกจากอันนี้เนาะ
จ้า
นั่นล่ะพอดีละ
มื้อนี้ยายแดงมาเบิ่งเพิ่นตกเบ็ด ตกเบ็ด พ่อใหญ่คนขยันก็มานำกันจ้า พ่อใหญ่คนขยันก็มานำกันพุ้นน่ะ เพิ่นกำลังสิเอาเบ็ดลงอีกอันนึงเนาะ มานำกัน
ต้องคือ
เออ <laughs> พ่อใหญ่ละว่าส่งคือดวงนี่ว่าซั่น น้ำก็หลายหลาย มื้อคืนนี่ก็ฝนตก น้ำเลยเป็นสีนี่ พากันเอามาหลายคนอยู่เดิมื้อนี้ แต่ว่ามาถ่ายบรรยากาศอยู่ท่งให้เบิ่ง
ไปเลยเตี้ย ไปเลยเตี้ย
เพิ่นน่ะ
ไปทางนี้เนี่ย
โอ้ย พ่อใหญ่คนขยันก็มานำเด้อนั่น อันนั้นเป็นแม่บัวเลิศ แม่ออนนภา มานำกัน จ้า แม่ออน แม่ออนตะลอนทุ่งเนาะ
แม่ออนตะลอนทุ่งชาแนล
แม่ออนจะตะลอนทุ่งชาแนล มานำกัน แล้วก็พ่อใหญ่คนขยัน มื้อนี้พากันมาเล่นท่งเด้อจ้า มานำกันหลายคนม่วนๆ ว่าแต่มานำกันยามใดม่วนยามนั่น แตกแซวๆ แม่ออนเพิ่นว่า
เพิ่นกำลังตกเบ็ด
เอาบรรยากาศให้เพิ่นเบิ่ง บรรยากาศ บรรยากาศนำท่ง วิวก็งามงาม เอาบรรยากาศอยู่ท่งให้เบิ่ง พากันมา เบิ่งต้นไม้ ต้นไม้ก็หลายให้เบิ่ง วิวธรรมชาติเฮา เบิ่งเพิ่นปลูกต้นไผ่ไว้เป็นทิวแถว ยาวเลยเด้ เป็นทิวแถวต้นไผ่ นั่นไปก็เป็นห้วยน้ำ เป็นคลองน้ำ เป็นห้วยเนาะ บ้านเฮาเพิ่นเอิ้นห้วยใหญ่ พ่อใหญ่คนขยันเพิ่นก็กำลังจะหาอันนั่น เพิ่นกำลังเฮ็ดที่จะตกเบ็ดเพิ่น พ่อใหญ่คนขยัน มานำกัน <laughs> หลายคน หลายคน ผู้หนึ่งก็ไปเลยเด้ สองคนหนึ่งก็ย่างไปข้างหน้าแล้ว นำเพิ่นบ่ทัน ได้ยินเสียง ป๊าด หน่อไม้ หน่อหันคือหน่อใหญ่แท้บาดนี้ นี่ล่ะ ลมเย็นดีดีแม่จ้า เบิ่งบรรยากาศอยู่ท่ง ลมเย็น ลมสบายสบาย บรรยากาศดีดี โดนๆ ได้ออกมาบ้านเฮาเทื่อนึงแหม สะออนเนาะ หน่อใหญ่ใหญ่เบิ่งนี่ สะออนคัก จะแม่นเพิ่นปลูกเป็นทิวแถวไว้ดี บรรยากาศบ้านเฮาเย็นสบายสบาย เย็นดีคักเลย คันสิพอเอาไปแกงก็สิได้แกงอยู่เดะเนาะ หลายหน่ออยู่นั่นก็มีสองหน่ออยู่หน่อไม้ ขึ้นหน่อยาวแล้ว มื้อนี้นัดกันออกมาท่ง มาเล่นท่งมื้อนี้ ว่าน่ะ พอได้แกงอยู่ พอได้แกง นี่ล่ะจะไปแกงตอนเที่ยง แกงตอนเที่ยง แซ่บๆ สดฮ้อนๆ เนาะ เฮามาท่ง พ่อใหญ่คนขยัน กำลังทำงาน มื้อนี้ออกมานำกันหลายคน ม่วน มานำกันหลายคน สิพอได้แกงอีหลีอยู่เด้น่ะ หน่อหนึ่ง หน่อส่ำนี่กำลังไปต้มแซ่บ กำลังต้มนี่ กำลังลวกกินแซ่บขนาดเลยนี่ หน่อส่ำนี่เนาะ มีหลายหน่ออยู่ ห้วยเพิ่นก็กว้างดีดี นี่ล่ะพากันมา มื้อนี้ พากันมาท่ง เพิ่นก็สิไปแกงเรื่อยแล้วเดะนี่เนาะ แต่ว่าหน่อนี่เพิ่นคือจ่งไว้ให้ใหญ่แท้ หน่อหนึ่งก็กำลังใหญ่ กำลังใหญ่ กำลังสูงเลย กำลังขึ้น เพิ่นเอิ้นต้นไผ่อีหยังล่ะนี่หึ เอิ้นก็บ่ถืก อันนี้ก็ปล่อยขึ้นสูงคักอยู่เดะนี่เนาะ กำลังสูง วิวธรรมชาติก็งามจั่งซี้ล่ะจ้า พอเบิ่ง วิวธรรมชาติก็ดีอยู่ เย็นสบาย อยู่ไกลๆ เพิ่นก็ว่า งาม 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 วิวธรรมชาติ ร่มรื่นดีขนาดเลย มีร่มอยู่ เย็นสบายสบาย <laughs> เพิ่น แม่อ่อนเพิ่นก็กำลังย่างมาหาหม่องสิอันนี่ปลาเพิ่นเลยเด้อนั่น เพิ่นพ่อใหญ่คนขยันกำลังเฮ็ด กำลังอันเอาไม้ออกให้แม่ใหญ่อ่อน ลาวสิมาซิดเบ็ด แม่อ่อนตะลอนทุ่ง นี่ก็พ่อใหญ่คนขยัน มานำกันหลายคน เพิ่นพากันเฮ็ด เพิ่นกำลังทำอันนั้นให้ ทำความสะอาดให้หม่องสิปักเบ็ด พ่อใหญ่ หน่อไม้กอนี่คือมีหลายหน่อแท้พี่อ่อน หน่อไม้กอนี่มีหลายหน่อเนาะ
หน่อเลี้ยงจ้ะ
เพิ่นเอิ้นหน่อเลี้ยงบ่
หน่อเลี้ยง
น้องว่าอยู่ น้องเอิ้นบ่ถืกว่าแม่นหน่อหยัง เพิ่นน่ะขึ้นหลายหน่ออยู่เด้
อันนั้นก็หน่อเลี้ยงคือกัน
นั่นก็หน่อเลี้ยงคือกันบ่
แม่น อันนั้นจั่งค่อยอัน ไอ้
อีหยังล่ะ
อันนั้นมันไม้หยังเนาะ ไม้หยังก็ตาอันนั้น ครับ
มานำกันหลายคนอยู่
ไม่ยังก็จ้ะ
แม่อ่อนตะลอนทุ่งพุ่นน่ะอีกหน่อหนึ่ง
จ้า ไล่สดบ่ ไลฟ์สด เพิ่นไปนั่งเนี่ยหมู่เพิ่นวิน นั่งหม้องใดหม้องหนึ่งให้มันให้หมู่เพิ่นวิน
หมู่เพิ่นวิน
ขากล้องบ่เอามาสิขากล้อง
ย่าง เอามา
เอามาตั้งมาตั้งเลยบ่ต้องเอามาย่าง เว้าก็ได้เด้อ เอาให้มันเบิดออกให้มันเบิดหม้องนี้
ไป
มันจะได้บ่ของของเฮา
ถ่ายเบิ่งน้ำ บรรยากาศน้ำ เมื่อคืนฝนก็ตก บัดนี้น้ำเพิ่นเลยเป็นสีอัน นี่แน่เนาะก็ว่าน้ำฝนตกเมื่อคืนนี่ น้ำไหล กำลังเฮ็ดกำลัง มามามา <laughs> ไปเร็ว อันนี้ อุปกรณ์ของแม่อ่อน
เดี๋ยวห้ามอยู่บ่บ่เอาดอก
เพิ่นน่ะ ลูกๆเพิ่นก็หลายตัวขนาดเลยเด้มากับแม่อ่อน เพิ่นน่ะลูกๆเพิ่น ลูกๆเพิ่นหลายคักเลย มีสองตัวอีกตัวหนึงไปไสละลูกเพิ่น
เฮ็ดให้เจียงๆโลด
เป็นตะนั่งอยู่ตาแปลนแล้ว
มันไม่เกลี้ยงเท่าไหร่
แปลนแล้วบัดนี้เอาสาดมาปู
เพราะว่าปลามาทั้งขางอยู่
เอาสาดมาปูบัดนี้
มาก็สิกอไม้กอไหล
อืม
พันลงไป เออ
อืม
เออ